อ่ามอดแล้วก็เอามาไว้นี่แหละครับ ต้นหมุงย่อมข้างบ้านนี่แหละพี่น้องนะครับ เทคนิคการเอาไว้ก็นี่นะครับ หาค้อนให้เพิ่นกำลังที่ขึ้น ครับ เพิ่นมันก็ติดสร้างห้างต่อไปพี่น้องครับ อ่า
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้แต่ห้ามลอกเลียนแบบ อาจจะเป็นอันตรายต่อท่านได้ ถ้าไม่มีความชำนาญ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียง มาย่ามมาคำย่ามมาขึ้นมื้อนี้มาหยังพี่น้องป้องปลายสุภูสุคน มื้อนี้มีภารกิจนะครับเฮาสิมาเอาต่อไปเลี้ยง กะเป็นต่อหัวเสือนะพี่น้องเนาะ อ่าห้างก็อยู่ ประมาณซ้ำรวยตะกอนนี่แหละพี่น้อง กับทีมงานตระกูลกอพอเพียงอ่า มื้อนี้มาสามคนครับตีกับน้องกัน มาเบิ่งว่าเฮาสิเอาจังไดวิธีการเอาง่ายล่างต่อไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นต่อหัวเสือครับ อยู่ บ้านของน้องไส้นี่นะครับ อยู่บ้านใกล้ๆกันนี่นะครับบ่ไกลกันหรอกพามาเบิง มาเบิงวิธีการเอาเนาะวิธีเทคนิคการเอาเทคนิคการวางยา เทคนิคการย้ายเอาไปไว้จังไดเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมผู้ใดชื่นชอบอย่าลืมกด ไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับครับ นะครับพี่น้อง นั่งตัวปะครับนะครับ อ่านั่นแหละครับ นี่แหละครับภารกิจเฮามื้อนี้เฮาสิมาเอาไปเลี้ยง เฮาต้องวางยาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่า
ดักเงาวะ ดักเงา
ภาพชัดเจนเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าโอเคครับเดี๋ยวเริ่มปฏิบัติการกันครับ
ได้เรื่อง เรื่องมาอยู่หมดเลย
ยัง
การสอด
อ่าโอเคครับพี่น้อง อ่าครับกำลังสีอุดนะครับ เห็นไหมครับ อ่าอุดหูพี่น้อง เอาสำลีนะครับสำลีใส่ น้ำมันก๊าซหรือน้ำมันเบนซินนะพี่น้องเนาะอุดในรูไว้ สักพักนึงนะพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน
อยู่คือกัดหางกัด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 เลย
นะครับ
หนักเลยป่ะ
เฮ้ยยับขึ้นนะจับนะให้เนี่ย
เนาะ อยู่ทางสนับอยู่เลย
ใส่ระยะเวลาประมาณสองหนึ่งสามนาทีเนาะฟังเสียงครับพี่น้อง อันหั่งประมาณนี้ อันหั่งเงี้ยก็ใส่เวลาโดนเนี่ยตอนหั่งหน่อยก็ บ่โดนพี่น้อง ก็ ว่างพอมันเหี่ยวๆ ว่างโดนบ่ได้ครับมันที่แม่ <laughs> มันที่ตาย มันก็เอาไปเลี้ยงบ่ได้อันว่างโดน อันว่างอันนี้มิดเสียงเขาก็เฝ้าเริ่มปฏิบัติการเลยเนาะ โอเคครับผม
โอ้สอดไอ้
พี่น้อง ทุกขั้นตอน ต้องระมัดระวังนะครับ
นี่แหม่มันอยู่นี่แหม่
ห้ามลอกเลียนแบบเด้อพี่น้องหันบ่ชำนาญอีหลีครับเรื่องแนวหมู่นี้มันเป็นของ อันตรายนะครับเด้อต่อหัวเสือเป็นสัตว์ที่ อ่าตอนเรามีพิษนะครับ พี่น้อง อ่าโอเคครับผม
ลงตัวแรก
อ่าโอเคครับพี่น้อง
เตรียมตัวเรียน
นะครับ
หนึ่ง
สิ่งสำคัญหนึ่งก็ต้องมีกรรไกรจัดตัดกิ่งเนี่ยพี่น้องนะครับ กรรไกรตัดกิ่งนี่ต้องบ่บ่ขาดพี่น้องเอาสิไปมีดฟันปอกๆบ่ได้เลยครับห้างมุนอุยปุยเด้ อ่า อันนี้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับเฮ็ดมาประมาณสี่ห้าปีแล้วพี่น้องบ่แม่นว่าหัวแต่เฮ็ดเนาะ มันก็เลยมีความชำนาญในการเอาห้างตัวนะครับ อ่า
โอ้ยเป็นสิบเลย
ต่อจะจะด่ามาเด้อครับอย่าด่ามาเด้อพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งเทคนิคการเอาต่อไปเลี้ยง อย่าด่ามากัน พามาเบิ่ง เทคนิคดีๆ
เอา ไอ้มาเอ้ย
ในระบบ ฮะ
เห็นแล้ว
สมดีตัวก้อนนั้นมาเด้อ
ไอ้กับสั้นเพราะไอ้เด้เพราะยันไม่เดียงบ่ยังเด้
กำลังตัดอยู่หักโป้
ก่อนนี้เนาะ เฮ้ย ถึงบ่ถึงเนาะ อืม
ตัวแรกมันทั้งคนละ
นี่ครับพี่น้อง นะครับ
เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ
ไหนมันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ
เดี๋ยวคือดีค่อย
นี่ครับ
เดี๋ยวละ ยังนึงเด้อ
นี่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 ไอ้ดีนะครับ
ขากีดีอยู่
เฮาเฮาเฮาเสียสำลีอุดจังซี่พี่น้องแม่มันทั้งในเนี่ยเงาเงาเด้อพี่น้องเงาเงาวนตายเด้อครับโอเคสีฟ้าไปแขนไว้ก่อนบัดนี้ ตามมันครับ
เราบ่ได้นำ
อันนี้ครับพี่น้อง อ่ามอดแล้วก็เอามาไว้นี่แหละครับ ต้นหมุงย่อมข้างบ้านนี่แหล้วพี่น้องนะครับ เทคนิคการเอาไว้ก็นี่แหละครับหาควันให้เพิ่น แล้วก็ เอาลวดมัดขันแน่นๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เบิ้งครับว่าแม่เพิ่นตายบ่พี่น้องนะฮะ อ่า เดี๋ยวก็ฟื้นครับพี่น้อง ถ้าโดนก็ฟื้นพี่น้องนะครับกำลังที่ฟื้น นะครับ ฟื้นมันก็ติดสร้างห้างต่อไปพี่น้องครับ อ่า ที่ขาดบ่ได้ก็คือตัวนี้ครับน้ำมันดำพี่น้องนะครับ ถ้าไว้กันมดขึ้นครับเพราะว่ามดมันมาขึ้นไปอยู่ อ่ากินลูกตอนเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเทคนิคการเลี้ยงต่อพี่น้องอ่า ผู้ใดเขามาเบิ่งช่องตะกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับมื้อนี้ก็ พามาใหญ่ต่อหัวเสือมาเลี้ยงบ้านนะครับ ฤดูกาลสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับ ผู้ใด เข้ามาแล้วก็กด sub ไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเฮา เบิ่งครับ วิธีการเอาต่อมา ไว้นะครับพี่น้อง
เหนียวพูด
ครับ อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยพี่น้องเด้ออย่าหลอกเลียนแบบด้วยครับ อ่า เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดมาหาสี่ห้าปีแล้วพี่น้อง เฮ็ดมาโดนแล้วครับ เป็นรายได้เสริมนะครับ การเลี้ยงต่อหัวเสือ หันเอาพอห้างมันในที่เฮาก็นำมาไว้บ้านนะครับหันเอาปล่อยไว้ มันก็ใหญ่เขาอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันที่มีคนไปเอาก่อนเฮาต้องเอามาไว้บ้าน เพื่อจะมาเลี้ยงนะให้มันใหญ่กว่านี้อีกเนาะ แล้วครับ ออกพรรษา เฮาก็สิได้เก็บผลผลิต รอบเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิได้น้อยได้หลายอันนี้ก็คืออยู่กับโชคกันแหละครับกับโชคกับลาภเขาซื้อเลขนี่แหละ บางห้างก็ใหญ่บางห้างก็บ่ใหญ่ครับแล้วแต่เนาะแล้วแต่ แล้วแต่แม่มันที่อยู่ในห้างนะครับว่ามันสิหาอยู่หากินดีบ่เนาะ อ่าผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ครับวันนี้ก็จะมาเบิ่งอันที่อันห้างต่อที่ทีมงานเฮามาไว้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับ เห็นชัดบ่เนาะพี่น้องบ้านเฮานะอ่า นี่ครับมันก็จะอยู่เอามาห้อยไว้ใต้ต้นไม้ที่พี่น้องผมซูมมือใกล้เนาะ นี่ครับ อ่าอันนี้เอามาก็ได้ประมาณอ่า สองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์เอาไปพอมาเฮาก็เอาเลื่อยมาเนาะเลื่อยมาไว้นะครับเอาไว้บ้านเฮา อ่าเลี้ยง คือเลี้ยงในเชิงกึ่งธรรมชาตินะพี่น้อง เอาไปเบิ่งห้างต่อไปนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อีกห้างหนึ่งครับห้างนี้ก็ทอลูกตะกร้อนี่แหละพี่น้อง อ่าใหญ่ยังน้อยขึ้นมาน้อยละก็ใหญ่ก็ตะกร้อนิดนึงแล้วครับ นะครับแม่ที่บินออกบินเขาเนาะอันนี้ก็เอามาประมาณสองสามอาทิตย์แล้วครับสามอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์กว่าๆกับสามอาทิตย์แล้วเนาะห้างนี้ นะครับ โอเคครับผมเลยบางห้างต่อไปอีก นั่นก็อีกห้างหนึ่งครับพี่น้องเอาไว้สูงแน่ห้างนี้เนาะ ห้างนี้เป็นห้างที่ประมาณห้างที่สามนะครับ ก็รู้สึกว่าแม่มันออกหากินแล้วผ่านแล้วครับหันแม่นบอกหากินแล้วแสดงว่าผ่านนะพี่น้องแต่ว่าหันห้างใดเสียวมาแล้วแม่มันบ่ออกแล้วมีมดขึ้น สองสามสัปดาห์แสดงว่าห้างนั้นมันสิบ่อยู่เนาะ อันนี้แสดงว่าอยู่แล้วครับอยู่แล้ว อ่ารออีกประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือน ออกพรรษานะพี่น้องออกพรรษาเฮาก็สามารถเก็บผลผลิตเฮาได้ โอเคครับ อ่าห้างนี้ก็ห้างใหญ่อยู่ครับทอลูกบอลเลยห้างนี้ เอามาใหม่ๆครับมาใหม่ๆเลยกระทั่นได้อ่า ประมาณ สามมื้อสี่มื้อนี่ครับประมาณนี้แหละ ประมาณสี่สามสี่มื้อแล้วบงมามันสิอันนั้นบ่มันสิสอมห้างมันบ่เนาะพี่น้องเนาะตอนแม่ก็บินออกบินเขาแล้วล่ะครับ แต่ว่าให้มันอยู่อีหลี สางอีหลีมันก็สิสอมห้างนะครับสอมห้างบ่ให้มันน่ะ นี่ครับ บ่ให้ห้างมันแตกนี่เนาะมันสอมมันสิหาไปกัดไม้กัดไหลมา สอมห้างมันมิดชิดเลยครับมีหัวหัวหูเดียวทางเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับการ สำหรับการนั่น เลี้ยงต่อหัวเสือนะครับกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้นะ วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ ทงหน้าทงไฮ่ทงหน้าอยู่บ้านทงเนาะบ้านสวนนะครับ กับการเลี้ยงต่อหัวเสือ อ่าเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งของ อ่าช่องตระกูลกอพอเพียงไทยเบิ่งกูปีเลยพี่น้องนะครับ นะครับ จะมีหลายๆห้างนะครับ ปีนี้ก็ได้สี่หาห้างนะครับ กับทีมงานหลานชายเนาะ โอเคครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวยังมาว่ากัน หรือใครอยากรู้เรื่องข้อมูลเรื่องต่อหัวเสือก็จะมาว่ากันไหมเนาะโอเคครับผม